พร้อมนะพร้อมนะ
ถามไหมถามเลยนะ
ทำอะไรวัยรุ่น <laughs> ยังเหมือนยังไงสัตว์ นี่โคตรเหมือนเลย
ทำอุปกรณ์ครับ ผมทำอุปกรณ์ครับ
ยังเหมือนจะสัตว์เลย ไอ้ทรงโคมผมก็เหมือนอ่ะ
ตรงผม มัน
เหี้ยโคตรเหมือนเลยอ่ะเหมือนจะคุยกล้าจับเลยเนี่ยเหี้ยโอ้เหี้ยแม่งตาแดงก่ำเลยเหี้ยจะเสียบม้าหรือว่าติดกัญชาหรือว่านั่นนะเหี้ย
กว่า จะ
ทำอะไรวัยรุ่นอ่ะวัยรุ่น
เอ้ ยทำอุปกรณ์ครับ ออกกำลังกายครับออกกำลังกายครับ
ไปไหนไปไหน ตัวก่อนตัวก่อนตัวก่อนหยุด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 ตัวก่อนตัวก่อนวัยรุ่น
ออกกำลังกายครับ ครับ
ทำอะไรอ่ะฮะวัยรุ่น
ไปแล้วเนี่ย
ขโมยรถกูไอ้สัส เฮ้ยวัยรุ่น มึงขโมยรถ ผมพาวัยรุ่นทำอุปกรณ์มาเล่นด้วยวันนี้ดูไปโชว์ตัวหน่อยเผื่อเขายังไม่เห็นว่าใช่เปล่าใช่ตัวจริงเปล่าเนี่ย
ลองอุปกรณ์ครับ
คนเหมือนไอ้สัตว์ยังเหมือนจริงมองอีกครั้งก็เหมือนไอ้สัตว์จริง แบ็คคนโอ้กลางโคโน่ไอ้สัตว์เจาะมันแบ็คเจาะมัน
มีเหมือนกัน
เอาหลบหลังต้นไม้
จอดได้จอดได้พี่จอดกำแพงมัน
หลบหลังหินแบ็คเอารถได้นะ
จอดหินพี่จอดหินพี่ลืมดิรถอะ
เฮ้ยไม่ลืมไม่ลืมหรอก
จำไม่เคยลืมเลือนยังเตือนตัวเองเอาไว้ มึงทำวัยรุ่นเหรอไอ้สัตว์
เจ้า <laughs> วัยรุ่นโคตรเถื่อนนี่ วัยรุ่นทำอะไรอ่ะวัยรุ่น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 ตีใหม่เหรอตีมันเอ้ยโคโน่โคโน่วัยรุ่น สวยวัยรุ่นสวยสวย
โคโน่วัยรุ่นก็มีวัยรุ่นก็มี ทำอะไรจ่า
อุ้ยโล่งมากโล่งมากวัยรุ่นโล่งโล่งโล่งเกินโล่งเกิน
จ่าพาผมออกไปข้างนอกจ่าต้องรับผิดชอบเด้อ
จะปกป้องจะปกป้องไปจนถึงสอนอแล้วกัน
ไม่ไปดิ
<laughs> เราทำอุปกรณ์ไม่ใช่เหรอก็จะพาไปก่อนไปดูก่อนอุปกรณ์ไป
อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสายมิติ
<laughs> เอามาตรวจสอบก่อนอุปกรณ์อะไร
เคลื่อนย้ายสายมิติเอาไว้ฆ่าเอาไว้ฆ่าแต่ท่านครับ
เครื่องเคลื่อนย้ายเหี้ย เคลื่อนย้ายไปนู่นโลกใหม่เหี้ย เคลื่อนย้ายทีนึง
เคลื่อนย้ายไปดาวอังคารครับ
หมดเป็นขีดดิอ่ะเคลื่อนย้ายทีนึงไปกันเลยวัยรุ่นวัยรุ่นขึ้นก่อนไป
โอเค
เดี๋ยวจ่าตามเดี๋ยวจ่าตามไป
ไอ้
<laughs> สวยสวยวัยรุ่นเฮ้ย
ทำอะไรไว้รุ่น
มันดาวนี่มันดาว
โคโลตี้
มันลอยนั่นขึ้นชาร์จแต่ไอ้นั่นมันลู่วิ่งอยู่
เอบิว
<laughs> เฮ้ยนี่ไงวัยรุ่นวัยรุ่นข้ามไปวัยรุ่น
ไปไป thank you thank you ไอ้ยารอดเพราะโคโน่มัน
สวยสวยวัยรุ่นสวยทำดีทำดีทำดีมีอุปกรณ์ให้
ดีจ้าให้ฉันทีจ้า
<laughs> ฉีดยาให้ฉัน <laughs> เพลงนี้โคตรเข้าเลยไอ้เฮีย
เอาไม่ฉีดใจแล้ว
ฉีดแล้วฉีดแล้ว
ฉีดกับผี
เอ้ยอ๋อฉีดยาฉีดยาได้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  ค่อยๆดีนะวัยรุ่นนะไม่อยากฉีดเยอะนะมันติดนะโอเคเอาแค่นี้พอ
มันก็มาจ้า
มันอยู่เคลื่อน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 อ่ะอยู่เคลื่อน
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่จ้ามันอยู่นี่มันอยู่นี่
มันอยู่เคลื่อนบ่ มันเหมือนจะมานะวัยรุ่นเหมือนจะมานะวัยรุ่น
ทำอุปกรณ์ใครมาขัดขวางการทำอุปกรณ์กู มึงต้องตาย
ขาวัน อยู่ไหนวะ
ฆ่ามันอุปกรณ์กูจะเสร็จแล้ว
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงวัยรุ่นวัยรุ่น
มึงมาโอ้โหแม่สาวน้อย
โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะสองโบ๊ะสอง
เอ้ยบนบ้าน
วัยรุ่นเอาอุปกรณ์ให้มันวัยรุ่น
จ้าจ้าบนบ้านจ้าจ้าจ้า มาจ้า
โดนแล้วโดนแล้ว ดาวหนึ่งดาวหนึ่งวัยรุ่น เดี๋ยวแป๊บนึงนะวัยรุ่นนะ ปั๊มยาอยู่ปั๊มยาอยู่
พี่
วัยรุ่น เอ้าโดนไปใส่ระเบิดกู
มันอยู่ไหน
อยู่นี่วัยรุ่นอยู่นี่
โอเคตุ้ม วัยรุ่นทำอุปกรณ์
เจ็บมากวัยรุ่นเจ็บมากแตกแตกแตกวัยรุ่น
โอเคจ้าโอ้โหสุดยอด
วัยรุ่นกับจ่าพาลุย เหี้ย
<laughs>
โคตรเหี้ยเลย อุ้ยหลังหลังหลังวัยรุ่นหลังหลังหลัง
เห็นแล้ว นะฮะ นะฮะ
ป้อมนั้นป้อมนั้นป้อมนั้น
ไอ้พวกนี้แม่งไม่ได้ติดยาแน่ๆเลยพี่ดูไปนะ
เล็งมันเล็งมัน
เฮ้ย
เล็งตรงรูอะเล็งตรงรู
เฮ้ยซ้ายไม่มีจ้าจ้าจ้าซ้ายไม่มีเราไปเข้าซ้ายปะ
มันจะเอาเราวะ
จ้าไอ้จ้า
แป๊บนึง
จ้า
ไอ้วัยรุ่นมึงแป๊บนึงดิ
ไอ้จ้า มา
นี่ไงดาวหนึ่งเนี่ยวัยรุ่น
มา มาบ่ได้เด้อมาบ่ได้มาเลยโบต้องหิวคิวจ้า
ดาวหนึ่ง
มา
เออกำลังไปกำลังไป
เฮ้ยมึงไป
เฮ้ยสองตัวสองตัววัยรุ่นวัยรุ่นปลดคาโดวัยรุ่นสวย แตกแตกวัยรุ่นหลังหลังหลังข้างบนข้างบนวัยรุ่นกลางมาก่อน
จ้าน้องหนึ่ง จ้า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 
ไปเลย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 
จ้า จ้ากูจ้าไอ้ยาบอกแล้ว
มึงเป็นอิสระแล้ววัยรุ่น
กูไปในตลาดแล้วมึง
สวย ดีมากวัยรุ่น ทำดีไปไปไปมันเจ็บมันเจ็บมันไม่โฟกัสสวย เฮ้ยเอาเลย วัยรุ่นนั่งท้ายกระบะเลยไปนั่งท้ายกระบะเลย เฮ้ยบอกให้นั่งท้ายกระบะ
เฮ้ยก็ตายก็ป่ามันหนาว
ไม่รู้อยากใส่เสื้อนะมึงเนี่ยฮะทำอุปกรณ์มันอันตรายนะบางทีมันต้องใส่เสื้อเข้าแลบอะไรอย่างเงี้ยนะ
จ่าไปนะจ่า จ่านะเดี๋ยวผม จ่ามองหน้าไปนะจ่าเดี๋ยวผมจะก้มหน้าแป๊บนึงนะ เฮ้ยขอข้างหลังนี่จ่าจ่าขอข้างหลังจ่าจ่า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่ขนาดกูจับมึงมาแล้วก็ไม่เว้นนะเนี่ยสัตว์ มึงยังไม่หยุดอีกเหรอฮะ
ไหนๆก็โดนจับแล้ว
ไหนๆก็โดนจับแล้วเอาให้สุด
พี่บินมานี่
กระเป๋าหนึ่ง อะไร
พี่บินมานี่มานี่ มานี่พี่ไปข้างนอกพี่ไปตรง เนี้ย เออ
อ่ะ
ผมจะนั่งตรงมุมตรงนี้โอเค
หันขวามันต้องหันขวาไว้มันต้องหันขวา
อ๋อโอเค
เอานะ
เออโอเค
หนึ่งสองสามเทคหนึ่ง action เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไร
เออ
หันหน้ามาทีนี้หันหน้า
เออ ฮะฮะทำอุปกรณ์ครับ
อย่าโคตรเหมือน ไม่ แต่มันเสพยาฉันนั่นน้ำเบาน้องเบา
ทำอุปกรณ์ครับ สวัสดีจ้า
ไอ้สัส มึงเอาดูเลี้ยว
เดินไง
เฮ้ยง่วงจริงเว้ยอะไรวะอยู่ดีก็ง่วงขึ้นมาทั้งนั้นอะ
ง่วงก็นอน
น้ำตาแตก นอนได้เหรอ
วันนี้นอน12 ชั่วโมงอะครับนอนเที่ยงคืนตื่น ตื่น 10 โมง นอนเยอะนอนน้อยก็มีค่าเท่ากัน ใช่ปะ แต่ทุกคนควรนอนประมาณ6ชั่วโมงถึง8ชั่วโมงนะครับต่อวันทุกคนต้องนอนให้ได้
วัยรุ่นมึงเอาอุปกรณ์อะไรก็ได้มาให้กูดูดดิ
<laughs> ไม่ไหวแล้วใช่ไหมตะกะอะไรไม่รู้อะอะไรวะเติมเยอะแต่เล่นไม่เก่งอันนี้ก็ไม่เอาอะไร <laughs> ไอ้เหี้ยคนก็มีตังค์คนที่ฝีมือไม่เก่ง
บางทีคนเขาชอบแฟชั่นก็ได้ในเกมนี้
เออเออ
มันชอบหลายอย่างเว้ย
คนที่เขาไม่เก่งแต่เขาอยากเล่นแบบสนุกสนุกอ่ะมันไม่สนุกเพราะไอ้พวกเก่งนี่แหละมาเก่งแล้วมาขิงไงเข้าใจปะเออบางคนไหนะไอ้พวกเก่งอะไรมันสนแค่แบบเอาชนะอันนู้นนี่แต่เนี่ยเขาสนแค่แฟชั่นเว้ยรวยคือกูรวย ทำไมอ่ะ
รวยอ่ะทำอุปกรณ์จนรวยอ่ะเอาดิ
เฮ
ใจเย็นใจเย็น
้ยเฮ้ยกูท้อกูท้อมันไม่ไง
ใจเย็นวัยรุ่นใจเย็นใจเย็น อย่าท่ออย่าท่ออย่าท่อท่อท่อแล้วให้ดูดท่อแล้วให้ดูด
พี่ไซเยอะเลยเราไม่ถึงว่ะ ปีเนี้ยอูเลือ
มันก็ไม่ถึงนะ
เชี่ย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 วัยรุ่นทำอะไรอ่ะวัยรุ่น วัยรุ่น
แบ๊ก
อย่าไอ้สัสไอ้เหี้ยได้ปืนสองบอกอย่าวัยรุ่นวัยรุ่นไอ้วัยรุ่นไอ้วัยรุ่น
มึงได้ปืนเปล่า แบ๊ก แบ๊ก
เอ็นไอ้สัสเอามาดิมาดิกูวิ่งอ้อมมาดิมาดิมาดิ
เฮ้ยเหี้ยนี่ก็ได้ปืนวัยรุ่นวัยรุ่น
เอามาแล้ว มาดิเอาดิมาดิมาดิมาดิอ้าวมาดิมาดิมาดิแม่งกูวิ่งวนกับมึงได้เป็นวันอ่ะมาดิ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 ไอ้นี่วิ่งมามาดิมาดิ
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
กูวิ่งวนได้เป็นวันมามามาดิมาไปโอ้โหมาอ้อมดิมึงอ้อมดิอ้อมดิมาดิมาดิมามึงอย่าอย่า เร็วดิ เฮ้ยจะตาย
อ้อมมาอ้อมมา
เร็วเร็ว
ดูให้อยู่นะ
เร็ว อ้าวเว้ย
ใครจะช่วยมึงได้กูก็มีปืนมึงดูสภาพกูดิแบบดูสภาพกูดิ
จากกู
ข้าเป็นหมาเลยเหี้ย ไปแล้วกูเหี้ยไปแล้ว
ไอตอนที่พี่บอกว่าอะไรจะมาช่วยแล้วโอ้โหผมโคตรอุ่นใจเลยพี่ผมวิ่งเล่นวิ่งเล่น
มันไปเอาปืนก่อนกูก็แรกกูจะไปเอาปืนกลับมาจะมาช่วยแต่มันเอาก่อนเลย